ตัวพรีเซนเตอร์เลย grand
คู่กับคิมอีก
ใช่
opening
แล้ว
ใช่ดีใจครับเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับคิมครับเป็น ele ของผมเป็นมาสครับผมเป็น white mask ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นตัวมาสที่ไว้ใช้ก่อนนอนครับแล้วตื่นเช้ามาก็ล้างก็ดีใจที่เราได้เป็นตัวแทนเป็นเป็น brand ambassador ของ ele ครับผม
กระแสดีอย่างนี้มีผู้ใหญ่เรียกคุยเรื่องละครยังคะละครคู่
คู่กับคิม
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้สำหรับปีหน้าถ้าที่ผมรู้ก็มีแค่ชาติเสือพันมังกรครับตอนนี้ก็กับคิมยังไม่มีส่วนใหญ่ถ้าเกิดผู้ใหญ่จะเรียกคุยก็จะคุยกับทางพี่เอซะมากกว่าหรือว่าทางผู้ใหญ่ช่องก็จะบอกทางผู้จัดการผมเองก็ยังไม่จะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องละครครับ
ก็ปล่อยให้แฟนคลับลุ้นไปก่อนเนาะ
ครับก็ลุ้นกันไปครับเพราะอะไรเขาก็ดีใจที่เราได้ทำงานกับหลายๆคนแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับใครเราก็ open หมดครับ
เออแฟนคลับมีเรียกร้องแบบอยากให้มีละครคู่อย่างนี้บ้างไหมคะ
จริงๆแฟนคลับเรื่องนี้เขาก็เขาก็อยากบางทีเขาก็กลับไปดูเพียงชายย้อนหลังครับแล้วก็ส่วนเรื่องในอนาคตก็เขาก็คงอยากมีแหละครับแต่ว่าแค่นี้ผมว่าเขาก็ดีใจที่เราได้มีงานคู่ด้วยกันได้เจอกันอยู่เรื่อยๆเขาก็น่าจะมีความสุขกันครับเราเองก็เราเองก็สนุกด้วยครับ
ตามแบบ
ถามเรื่องภาพยนตร์
ภาพยนตร์เกาหลีหน่อย
ครับ
เงียบไป
Micro Love เหรอครับเฮ้ยไม่ใช่ Micro Love เขาเปลี่ยนชื่อแล้วครับเปลี่ยนเป็น My Memory ครับผมก็จริงๆที่จริงปีหน้าครับเขาเขาเขาลง
ตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วไง
Facebook แล้วเหมือนเห็นเขาลง Facebook แล้วว่าปีหน้าได้ดูครับแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ครับมีการมีการเอ่อเป็นปีหน้าใช่เขาบอกเขามีเขามีลง Facebook แล้วส่วน
คือจริงๆแล้วกำหนดเดิมมันมันปีนี้หรือว่าไงครับ
จริงๆมัน
มันเลื่อน
จริงๆเขาไม่ได้บอกครับเขาไม่ได้บอกคือถ่ายจบปีนี้ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าแบบงานจะออกเมื่อไหร่มันเป็นมันอยู่ที่ผู้ใหญ่การตัดต่อ ซี จี อะไรหลายๆอย่างซึ่งผมว่าปีหน้าน่าจะมีเวลาที่เขาเขาเขาเห็นแล้วว่าเหมาะสมที่จะได้ดูครับผม
ทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันก็ต้องลองถามไปทางผู้ใหญ่แต่ว่า ผมว่าชื่ออะไรก็ได้หมดแหละครับน่ารักดีครับ My Memory ก็น่ารักดีครับ
แต่ตอนนี้คือถ่ายทำเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จไปตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเพราะหนังมันต้องตัดต่อเยอะครับแล้วก็เห็นคิวถ่ายด้วยคิววางอะไรอย่างนี้ด้วยก็น่าจะเป็นปีหน้าเห็นเขามีโปรโมทไว้แล้วว่าปีหน้าได้ดูครับ
เจมส์เหมือนกันนะนี่แบบเรื่องมันเงียบไปอะไรเงี้ยแหละคนมองว่ามันมีปัญหากันหรือเปล่ากับเรื่องกับหนัง
ส่วนตัว มีปัญหาไหมผมไม่มีปัญหาครับเพราะผมไม่มีปัญหาทุกอย่างก็เรียบร้อยที่ถ่ายจบทุกอย่างเอ่อทุกอย่างก็จบกันด้วยดีครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อมากกว่าเพราะว่าผมก็เชื่อว่าหนังแต่ละเรื่องก่อนจะตัดต่อออกมาอะไรเงี้ยต้องคงต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่ก็ก็ก็ดีใจที่อย่างน้อยมีข่าวออกมาจากทางภาพยนตร์แล้วว่าปีหน้า
จริงเราลุ้นไหมคะ
แต่เราก็ไม่รู้ process เลยว่าเขามีอะไรหรือเปล่ายัง
ไม่รู้เลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราตอนนี้ทุกวันนี้เราถ่ายละครก็ถ่ายกันสองเรื่องใช่ไหมครับส่วนเรื่องเรื่องว่าก็อย่างเก่งก็อาจจะรู้ว่าแบบตัดต่อไปถึงไหนแล้วแล้วก็เอ้ยมีอะไรคืบหน้าบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้รู้เยอะครับแต่แค่ทราบว่าตอนนี้เขาเขามีวางไว้ว่าเป็นปีหน้าแต่ว่ายังไม่ทราบวันเท่านั้นเอง
มันเป็นผลงานเรื่องแรกของเราคนก็เลยจับตามอง
เราในฐานะที่เป็นนักแสดงเรา ที่เป็นนักแสดงเรารู้สึกแบบนอยหรือไงเพราะว่าเหมือนแบบหนังมันอาจจะแบบถ่ายช้าหรือยังไงแบบ
ที่จริงไม่น้อยนะเพราะว่าผมผมเชื่อว่างานจะออกมาเมื่อไหร่มันเป็นตามจังหวะที่ดีตามจังหวะของของนั้นหนังเรื่องนั้นนะครับเราก็ไม่อยากไปเร่งอะไรส่วนถ้าถ่ายจบปีนี้ฉายปีหน้าก็โอเคครับคนจะได้เห็นเรางานเราปีหน้าเลย ก่อนละครอีกด้วยซ้ำไปน่าจะเป็นนะครับเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ดีใจครับที่ที่ที่ได้มีโอกาสทำหลากหลากหลากหลายชิ้นงานหลากหลายชิ้นครับผม
อื
เจมส์มันเหมือนมีข่าวลือมาว่าแบบผู้จัดเหมือนมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่อง
เรื่องภาพยนตร์เหรอครับโอ้อันนี้เราก็ไม่ทราบครับส่วนเพราะผู้จัดผู้ใหญ่ครับคุณหญิงคุณนุ้ยก็น่ารักครับ support เราทุกเรื่องแล้วก็ตั้งใจทำงานกันมากครับเขาเป็นเขาทำหนังเรื่องแรกเขาก็ตั้งใจกันมากทุกคนตั้งใจกันมากกับหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังอีกแบบหนึ่งแล้วก็ผมเองก็อยากให้คนดูรอดูครับว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงครับผมผมเชื่อว่าหนังหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่หนังโรแมนติกที่อีกแบบนึงที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยดูครับผม
เราลุ้นขนาดไหนคะว่ามันจะได้ฉายแล้วปีหน้า
เราก็แค่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขครับเราเราไม่ได้คาดหวังอะไรไปมากกว่านั้นแค่อยากให้ดูแล้วเข้าใจถึงความรักของคนเหงาสองคนแค่นี้เองครับผม
จะมีโอกาสได้มาให้คนไทยได้ดูไหมคะที่นี่
เรื่องนี้ครับมีครับฉายที่เมืองไทยครับแน่ๆครับแต่ว่าเมื่อไหร่ต้องรอทาง ฮะ
กุมภาฉาย
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ อ๋อพี่อาบอกแล้วครับว่าวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ฉายครับผม
ยี่สิบสามเหรอ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ครับ
ยี่สิบสามกุมภา
ครับครับใช่ครับผมผมเพิ่งทราบวันเมื่อกี้ครับผมสายเมืองไทยครับสายเมืองไทย
แล้วมีได้ on ที่เกาหลี
อันนี้เราไม่แน่ใจครับว่าจะได้ไปไปไปที่เกาหลีหรือเปล่า ใช่เราก็เลยเอ่อ ปีหน้าวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ครับ
แต่เราไม่ได้ใส่ contract ไม่ได้คุยไว้ว่าอาจจะต้องมีฉายสองประเทศ
อันนี้เราไม่แน่ใจครับเราไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาคุยอะไรกันไว้บ้างแต่ว่าที่แน่ๆคือต้องฉายเมืองไทยแน่ๆครับผม
โอเค
ซับก่อนลูกไหม ไม่
โอเค อ๋อ
เออ
โทษทีครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้มันถ่ายทำนานแค่ไหนอะ
ไม่ถึงครึ่งปีครับประมาณสาม
ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อ
สามสี่เดือนเองครับผมสามสี่เดือนในการถ่ายก็แป๊บเดียวเพราะน้องต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีด้วยครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะนานกว่าหนังเรื่องปกติด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็เขาได้ฉายปีหน้าแล้วเราก็ดีใจครับผม
แต่ก็ปิดกล้องไปนานแล้ว
ปิดกล้องไปนานแล้วครับปิดกล้องไปนานตั้งแต่ก่อนถ่ายอาคมกับสายทานหัวใจครับ
ต้นปี
ใช่ใช่ต้นปีครับผม
อย่างคิวโปรโมงโปรโมทเขาขอเราบ้างไหมคะเพราะเหมือนมันยังไม่ได้มีอะไรโปรโมท
อันนี้ผมเชื่อว่าเขาคงขอแล้วแหละครับเพราะหนังมาปีหน้าแล้วแต่ว่าเราไม่รู้วันที่เท่าไหร่เท่านั้นเองครับก็ทางทางผู้ใหญ่ของพี่อาพี่เอน่าจะทราบมากกว่าผมครับผม
ล่าสุดเหมือนมีข่าวว่าเรากำลังพูดคุยกับน้องเดียน่าอยู่
พูดคุยอะครับผม
น้องเดียน่า
เป็น เดียน่าใช่ไหมครับก็ น้องเดียน่าก็เป็นเป็นน้องในเป็นน้องเราคนหนึ่งเป็นเด็กพี่เอเหมือนกันนะแล้วก็ดีเราก็ได้เล่นชาติเสือพันมังกรด้วยกันเนี่ยใช่ไหมครับก็ก็เป็นก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับผม
พัฒนามีไหมคะ
พัฒนา
พัฒนา
อ๋อ
แต่คือมันมีเขาว่าแบบเออคุยกัน
<laughs> เป็นเป็นพี่น้องกัน ตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับยังยังไม่ค่อยได้เจอกันด้วยครับไลน์เขายังผมยังไม่มี <laughs> ก็ปกติก็เจอกันตามงานแล้วก็ดีใจที่ได้เจอน้องคนนี้น้องคนนี้ก็เก่งมากละครเขาก็ออกมาได้ดีมากครับก็ดีใจกับน้องด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันปีหน้าครับผม
อาจจะเป็นเพราะเขาวางตัวให้เราเล่นละครคู่กันมันก็เลยมี
ไม่ได้สานสัมพันธ์หรือคุยอะไรกัน
ไม่
กระแสมาหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ตอนนี้เรากับเรากับเดียน่ายังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับเป็นพี่น้องเจอกันเขาก็ยังยังสวัสดียังเป็นพี่น้องกันนานๆคุยเจอกันทีครับแล้วก็แต่ดีใจที่ปีหน้าจะได้ร่วมงานด้วยกันครับส่วนผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเพราะว่าร่วมงานด้วยกันเลยสานสัมพันธ์ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับผมตอนนี้ยังเป็นพี่น้องครับผมตอนนี้ยังไม่เจอกันเลยครับผม